สิ่งที่อยู่ในมือของผมนี้นะครับ ให้พระพิฆเนศ ได้โปรดประทานโชคลาภนะครับประทานโชคลาภให้กับทุกท่านนะครับให้กับลูกเพจทุกคนนะครับเอาละ เดี๋ยวเราจะ จุดเลยนะครับจุดเลยนะครับ โอมสิกเนสายานะมหา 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 เดี๋ยวเราจุดธูปกันนะครับเอาให้ฉ่ำๆเลยนะครับ เอาฉ่ำๆนะครับในใครรอเลขธูปอยู่ขอหัวใจหน่อยครับ ขอหัวใจหน่อยครับ ยัง
ยังให้ไฟมันแรงให้ไฟลุกก็ได้
ในระหว่างที่รอนะครับให้อธิษฐานขอไปเลยนะครับ สาธุนะครับสาธุเข้ามาเลยครับสาธุเข้ามาเลย นะครับ สาธุนะครับสาธุ ขอให้เลขนี้นะครับเป็นเลขแห่งโชคลาภนะครับขอให้เลขนี้เป็นเลขแห่งโชคลาภนะครับ ขอให้เลขนี้เป็นเลขแห่งโชคลาภ ขอให้เลขนี้เป็นเลขแห่งโชคลาภนะครับ ได้ไหม
ร้อนยัง
ได้นะ
ปล่อยไฟลุกไว้งั้นแหละเดี๋ยวไฟก็ดับ
ได้นะครับมานะครับมานะครับ นะ นะครับผมจะไม่ได้ปักลึกมากนะครับจะปักแบบเบาๆนะครับเอาละครับต่อไปนะครับก็จะเป็น รายนามทั้งหมดนะครับผู้ที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับขอให้พระพิฆเนศนะครับได้โปรดอวยพรนะครับให้กับเจ้าภาพทั้งหมดนะครับ120ท่านที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับขอให้เขามีโชคลาภนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยถูกหวยนะครับในงวดประจำวันที่31กรกฎาคมนี้เลยให้เขาร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม รายชื่อที่1นะครับคุณกัสมวันอินทรเกษมพิธีนะครับเป็นอันเสร็จพิธีในการ ขอทรัพย์นะครับขอโชคลาภขอพรองค์พระพิฆเนศในค่ำคืนนี้นะครับและสุดท้ายนะครับไฮไลท์นะครับไฮไลท์ที่ทุกคนอยากรู้นะครับก็ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับเราเห็น เป็นเลขอะไรนะครับเราเห็นเป็นเลขอะไรก็คือตามนั้นนะครับเลขอะไรก็คือตามนั้นนะครับ อะไรตีไฟอะไรตีไฟ
จะมี
อะไรตีไฟเดี๋ยวเราอะไรตีไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราอะไรตีไฟ โมเลีย
มังการมูติ
โมเลีย
มาเลยค่ะทุกคนรับไฟค่ะ
ทุกคนรับไฟนะครับลูกเพจทุกคนรับไฟนะครับ
รับไฟค่ะมาค่ะ
ลูกเพจทุกคนรับไฟนะครับ
ขอความร่ำรวยความเอาเนยมารับไฟค่ะ รับไฟค่ะรับไฟโกยเข้าหาตัวเองเลยค่ะ ประธาน ท่านอาจารย์เลิศรับไฟด้วยค่ะ
คนรับไฟนะครับ ครับลูกเพจทุกคนรับไฟนะครับ
รับไฟขอความร่ำรวยความเป็นมงคล นะคะ จงเกิดจงมีแก่ทุกคนที่ร่วมมาเป็นประธาน VIP ทั้งหมด18ครอบครัวแล้วก็เจ้าภาพทั้งหมดนะคะ120ครอบครัวนะคะขอให้มีความร่ำรวยคุณสุขค่ะ
ครับผม ครับ
มาดูเลขธูปกันเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้เจิม นะครับเดี๋ยว
เจิม
ไป แต่กับองค์ท่านนะครับขอผงเนี่ย
อันนี้ก็คือมีแค่4องค์สุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่สุดท้ายแล้วซึ่ง
ให้ท่านอาจารย์เลิศ
ผมสั่งทำล้อต่อไปสั่งทำเพียงแค่20องค์นะครับ20องค์ ก็น่าจะได้ประมาณสักสัปดาห์หน้านะครับแต่อันนี้4องค์ อยู่ในพิธีนี้น่าจะมีคน inbox มาครบแล้วเรามาครับเกือบครบแล้วล่ะเมื่อกี้เห็นกระเด้งกระเด้งอยู่นะครับก็เช่าบูชา 1,000 บาทนะครับเช่าบูชา 1,000 บาทพระพิฆเนศปางพระสุเสศหรือปางเศรษฐีก็คือปางที่ผมห้อยอยู่เนี้ยนะครับที่ผมห้อยอยู่เนี้ยนะครับเนี่ย ที่ผมห้อยอยู่เนี้ยนะครับแต่ว่าผมเอาไป ล้อมกรอบทองนะครับแต่เราก็จะเป็นองค์ข้างในนะก็คือเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์เลิศเจิมให้นะคะ
เจอไป ครับ4องค์
เจิมเลยค่ะท่านอาจารย์เลิศ คนนี้นะคะท่านอาจารย์เลิศคนนี้จะได้ไปทำพิธีที่ประเทศอินเดีย นำลูกเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคที่มาเป็นประธาน VIP ทุกคนไปประธานไปขอพรพระเนตรที่อินเดียให้ประธาน VVIP นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งกล่าวกันว่าราคาเท่าไหร่ในการร่วมบุญนะคะ เป็นร่วมบุญทางออนไลน์นะคะ
โอเคครับ ต่อไปนะครับไฮไลท์นะครับเลขธูปนะครับ
ค่ะ
ตามเห็นเลยนะครับ
เห็นแล้วนะมาค่ะตรงเลขธูปค่ะ
แคป
เสียดายทำไมมันเป็นงวดที่แล้ว เนาะ
แคปครับแคปแคป แคปนะครับ ใครจะแปลงจะแผงอะไรก็แล้วแต่นะครับแคปไปเลยแคปไปเลยครับแคปไปเลย นะครับแคปไปเลยครับแคปไปเลย นะครับแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะครับ นะครับแคปไปเลย
มันออกไปแล้วอะ 2 3
เอาไม่รู้ครับแล้วแต่ครับเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเลขนี้จะไปอยู่แห่งหนตำบลใดแล้วแต่นะครับเราไม่ได้ระบุนะครับก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับ ตามแต่เห็นนะครับ
ถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่กรี๊ดเลยนะ
ครับผมตามแต่เห็นนะครับ
แต่มัน303หรือเปล่า
303 308แล้วแต่ท่านนะครับ303 308แล้วแต่ท่านคิดนะครับแล้วแต่ท่านตีไปครับนะ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่จะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ
โอเคเสร็จพิธีในวันนี้แล้วเนาะ
โอเคครับทุกคนโชคดีนะครับทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในพิธีแบบนี้นะครับก็จะเป็นเดือนหน้าที่ประเทศอินเดียเลยนะครับ
ค่ะ โอเคนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยบุญสุขในทุกครอบครัวในทุกพรที่ขอนะคะขอประทานและเจ้าภาพทุกคนที่ร่วมกันมานะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ ทุกรายชื่อที่ร่วมกันมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ